สวัสดีครับแฟนออนไลน์ทุกทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วัน พุธที่สิบสองนะครับตรงกับวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ นะครับผม ก่อนอื่นท่านชมคลิปนี้ก็ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ เรามาดูผลเมื่อวานนะฮะผลเมื่อวานเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกหนึ่งสองแปดสามหกนะครับ หนึ่งสองแปดสามหกนะฮะ ดูสูตรเก่านะสูตรเก่าเข้าตรงกลางนะครับสองแปดนะฮะ วิ่งบนเข้าเลขหนึ่งนะครับหมายล่างไม่เข้านะหลุดไปนะครับรูดล่างเข้าเลขสามนะครับ รูดล่างก็ยังเดินได้ดีอยู่นะฮะ ยังเดินได้ดีอยู่นะ อ่าดูฝั่งวิ่งบ้างนะครับ อันนี้รูดเด่นรูดนะศูนย์สี่ไม่เข้านะครับ เด่นวิ่งนะเลขสามนะฮะ อ่าบนล่างเลขหนึ่งนะฮะ วิ่งล่างเลขสามนะครับประหยัดสองหนึ่งกับสี่นะ ประหยัดหนึ่งก็เลขสามนะครับส่วนพระเอกไม่เข้านะ อ่าประหยัดหนึ่งทำงานได้ดีอยู่นะครับ ประหยัดหนึ่งนะฮะ ยังคงเข้าต่อเนื่องอยู่นะครับ ส่วนประหยัดอ่าส่วนบนล่างก็เริ่ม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 ที่จะเข้ามาแล้วนะฮะเริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะ เริ่มมาสามวันติดแล้วนะฮะบนล่างนะครับ นะครับนะโอเคไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่า ตรงนี้นะฮะชึบ อ่าเริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะครับสามสองเจ็ด เจ็ดหกนะครับสามสองเจ็ด สองเจ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เจ็ดหกนะไม่มีนะฮะ อ่าส่วนน้อยธรรมดาเรา สองเจ็ดตรงนี้นะ หนึ่งสองแปดสามหกนะครับหนึ่งสองแปดสามหก สองแปดก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ สามหกนะฮะสามหกไม่ ไม่มีนะครับ สามแล้วก็หกตรงนี้เอง ส่วนน้อย วี ไอ พี หกเก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับหกเก้าเก้าห้าเจ็ดนะครับ หกเก้าเก้าห้าเจ็ดนะ ไม่มีเข้าเลขหนึ่งนะ หกเก้าเก้าห้าเจ็ดไม่มีนะครับ ส่วนชุดขยันก็ จับผิดตัวนิดนึงนะครับสามตัว หนึ่งแปดสองอยู่ตรงนี้ ไปจับแปดสองห้านะ ข้ามช่องไปช่องเดียว เสียดายอยู่นะครับ ก็มีสามสองเจ็ด สามสองเจ็ดก็อยู่ในกลุ่ม โอเคครับเดี๋ยว เริ่มหาวันนี้กันนะฮะวันที่ สิบสองเนาะ เป็นเลขเดียวกันกับเมื่อวันก่อนนะครับหนึ่งสองแปด เมื่อวันนั้นออก หกสองแปดสามหนึ่ง วันที่วันที่สิบเป็นหกสองแปดสามหนึ่งวันที่สิบเอ็ดมาออก หนึ่งสองแปดสามหกครับเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ เลขตัวเดียวกันทั้งหมดเลย แค่สลับตำแหน่งเฉยๆนะครับ เริ่มมาแบบนี้สองวันแล้วนะฮะ ถ้าเข้าอีกวันนี้จะเป็นวันที่สามนะสำหรับเลข เลขชุดวินในชุดที่ออกไปแล้วนะครับหนึ่งสองแปดสามหกนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะหายไปนะครับ แปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองสี่แปดแปดหกสิบสี่ แปดสี่สี่สองตัวก็สองแปดนะครับ สองแปดอีกนะครับ แถวนี้หกแปดสี่มันจะตัวเดียวกัน เหมือนจะตัวเดียวกันนะครับ นี่สี่ สองนะครับ สี่สอง ชุดรูดวันนี้นะ ไหลนะครับ ศูนย์ แล้วก็หกนะครับ ศูนย์แล้วก็หกนะฮะ ไปได้ทั้งวันนะครับศูนย์กับหกนะครับ หุ้นต่างๆนะฮะไปได้นะฮะ แปดสี่สี่ หกแปดสี่นะครับ ก็จะเป็นสองเก้า สองศูนย์ สามแปด สี่แปดนะครับ สองเจ็ด สองหก หนึ่งแปด ศูนย์แปดนะ สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง หกสองนะครับ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามสอง สองสองนะ ดูตัวชนนะครับตัวชน สองหกหกสองนะครับห้าสองไม่มีสี่สี่ สี่สามสี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สามสองสองสอง เบิ้ลมีสี่สี่สองสองนะครับ สี่สี่แล้วก็สองสองนะฮะ เช็คเลขจะเต็มนะครับชนแค่ตัวเดียวนะฮะ สองหก อืมโอเคไปดูหมายล่างกันนะครับหมายล่างนะครับ สามสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้าสามหนึ่งนะครับ สี่เจ็ด สี่เก้าสี่หนึ่งนะฮะ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ เก้าหนึ่งนะ อันนี้ก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จับไปหุ้นทั้งวันได้นะครับนะ หุ้นทั้งวันได้นะฮะยันนอยเลยนะฮะ นะครับโอเค มาดูชุดชนกันชนกันบ้างนะครับกันชนนะ สี่แปดสามแปดสองศูนย์ สองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปด หกสองห้าสอง สี่สี่ สี่สาม ตัวแรกนะ สี่สองสี่หนึ่ง สี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ สามสองแล้วก็สองสองชนกันอยู่สามตัวนะครับ สามสี่ สี่หนึ่งแล้วก็ ศูนย์สี่นะครับ ถ้ามาแนวเลขสี่ ถ้ามาถ้ามาศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สี่นะ อ่ะไปพระเอกกันต่อนะครับพระเอกนะครับ อันนี้ หก แปดอันนี้ เก้าศูนย์ครับ หกแปดเก้าศูนย์ หก ไม่มีนะครับ แปด แปดมีอีกหนึ่งตัว เก้าเก้าเก้า อืมเด่นเก้านะ ศูนย์ศูนย์ ชนในนะฮะศูนย์ไปแล้วนะครับสาม สี่ เจ็ด เก้าไปแล้ว แล้วก็หนึ่งนะครับอันนี้แปดเก้า สอง สามห้า เลขไม่ชนกันนะ มากองอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดที่ไม่ชนนะ หกสี่เจ็ดหนึ่งสองห้าถ้าหลักสี่มานะมันจะอยู่ที่กลุ่มนี้เลยนะครับ มาหลักสี่นะครับ อันนี้คือศูนย์กับหกนะครับ ชุดรูดคือศูนย์กับหกนี่นะครับ ถ้าศูนย์ฝั่งนี้ถ้าหกฝั่งนี้นะ นะไล่ชุดนี้เลยนะครับพระเอกครับแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสามนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสามแล้วก็ ศูนย์สามนะครับ โอเคนะครับ ดูตัวชนบ้างนะฮะแปดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดนะครับ แปดสามสามแปดนะฮะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับเก้าสามสามเก้าแล้วก็ศูนย์สามนะฮะ มีแปดเก้าตัวเดียวที่ไม่ชนนะฮะแปดเก้าจะอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้นะ จุดนี้จุดนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงในตรงนี้นะฮะ สามสี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์สามครับ แบบนี้นะ ดูวิ่งนะฝั่งวิ่งนะฮะวิ่งวิ่ง เลขห้ามีหนึ่งสองสามสี่ เลขสองมีหนึ่งสอง เลขหนึ่งมีหนึ่งสองสาม เลขสามมีหนึ่งสองสาม เลขหกมีหนึ่ง สองเลขสี่มีหนึ่ง สอง เด่นวิ่งคือเลขห้านะครับ จะเข้าห้าสามตรงนี้นะห้าสามห้าห้านี่นะฮะ ห้าสามห้าห้านะ ห้าสามมีหรือไม่เป็นประหยัดหนึ่งนะ นะครับโอเคครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าฝั่ง ถ้าฝั่งหกก็อยู่กลุ่มนี้นะครับหกสี่หก หกสี่หกเจ็ดหกหนึ่งหกสองหกห้า ถ้าศูนย์นะก็ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สาม จำพวกนี้นะครับ นะครับโอเคครับสำหรับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ